ลุกขึ้น
อ่ะ
ตำบลอะไรครับ
ถ่ายไม่ข่อยสุนิน
ฮะเรียนหนังสือไหม
ถ่ายมาบ่ต้องให้ยังเด้อบ่ต้องให้ยังทำอะไรเลย วันนี้พาลูกๆมาเกณฑ์ทหารครับ
หนังสือไหม
ถ่ายไปซื้อ
ตำบลหลักเมืองเดี๋ยวเรียก
เอาจะถ่ายไป
ไม่ยังไม่ได้เอ่ยอยู่ มีอีกไหมมีอีกไหม มาหรือยัง
พอแล้วเราไปถ่ายต่อ
ชื่ออะไรตำบลอะไร
วันนี้วันที่3 เมษายนนะครับ
ชื่ออะไร
พาลูกชาย
เรียนหนังสือไหม
มาทำเรื่องผ่อนผันเกณฑ์ทหาร
ชื่อใช่ไหมชื่อเราก็จะอยู่
ครับ
ในบัญชีคนที่ผ่อนผันปีเหมือนปีที่แล้วนะครับ
ที่หอประชุมอำเภอกำมะลาไสยนะครับปีนี้
พระณเดชน์อินเพลงมาหรือยัง
คนเยอะนะครับ
ถ้าไม่มาผ่านนะ
ปีนี้คนเยอะ นะครับ มีบางคนสมัคร ครับสมัครเป็นทหารเลยนะครับเพราะว่า อาชีพทหารเนี่ย ได้ทั้งความรู้
น้องตำบลหลักเมืองเตรียมตัวเลยนะครับ
ได้ทั้งประสบการณ์แนะแนวอาชีพนะครับค่ายทหารเนี่ยเขาจะสอนวิชาชีพให้นะครับ คนไหนที่
เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหมายเรียกและก็สต9 เอาไว้นะครับเวลา
ตกงานคนไหนที่ไม่มีงานทำ นะครับ ก็จะได้
พี่เรียกชื่อนะครับตรงโต๊ะแรกเนี่ย
เมื่อเสร็จจาก ทหารแล้วก็จะมีอาชีพ
ยื่นตัวที่เขาเรียกว่าหมายเรียกมานะครับแล้วพี่ก็จะเขียนหมายเลขให้น้อง
นะครับมีอาชีพติดตัวนะครับ ก็มีเงินเดือนด้วยนะครับ
รับคืนแล้วก็เขียนข้อมือ
อย่างเช่น
นะครับนี่คือ ด้านหน้านะครับตรงนี้
หลานคนหนึ่ งที่อำเภอคลองชัยเขาก็สมัครเป็นทหารนะครับ
ส่วน ฟังนะครับคนที่เรียนหนังสือ
นำสมัครไปที่ค่ายลพบุรีค่ายลพบุรี
นะครับคนที่เรียนหนังสือปีที่แล้ว มารายงานตัวแล้ว
จากนั้นแล้ว
นะครับก็จะถูกเรียกในบัญชีชุดหนึ่งนะครับ
นะครับ
ชุดต่อจากสี่ตำบลนี้
คนเยอะครับคนเยอะคนเยอะ
นะครับเข้าใจตามนั้นนะครับ คนที่เรียนหนังสือได้นำเรื่องเรียนหนังสือเอาไว้ไม่ว่าจะเกิดพ.ศ. 46 45 44 43 42เนี่ยนะ ชื่อน้องก็จะอยู่ในตำบล คนที่ผ่อนผัน นะครับจะไม่ได้ถูกเรียกในตำบลของตัวเอง นะครับ แม้กระทั่งคนที่ไปเขียนสละสิทธิ์แล้วนะครับก็จะถูกเรียกในตำบล ของคนที่เรียนหนังสือนั่นแหละนะ เตรียมหลักฐานนะครับศาลหลักเมืองฟังเรียกชื่อแล้วก็เดินออกมาเลยนะครับ ปรทัตติหาริกุล อนุชาศรีบัวลาได้ยินชื่อเรามาเลยครับกฤษณัยปัญญาพงศกรศรีคัดเขา
สีบัวลา
ภัทรพลนาชัยฤทธิ์ภูวดลเหมศรี ชาญชัยชมเชี่ยวชาญวรพลศรีนาชู
เกี่ยว ลูกชายไอคิว นะครับ
มุนชยากรมกัลยา
ฮะ ก็ถ่ายไว้เฉยๆแหละ
นนทกรโมคะรัตน์
อันนี้ลูกชายนะครับ
เรืองศักดิ์สุขยิ่ง
เรียนอยู่ที่ มมส.มหาสารคามนะครับทำเรื่องผ่อนผันนะครับ
สิ วกะ ตันติสุภกร ศิกสกะนะครับตันติสุภกร
ก็ขอจบคลิป เพียงแค่นี้ครับท่าน